สวัสดีครับ ผมนายอภิสิทธิ์ ขวานอก รหัสนักศึกษา หกหนึ่งเจ็ดศูนย์สามสี่หนึ่งสี่หกห้า วันนี้จะมาพูดในส่วนของโจทย์ภาษาอังกฤษของสมการเชิงเส้นตรงนะครับ บริษัท Electrocom นะครับ มีสินค้าอยู่ สอง แบบก็คือมี Air Conditioner กับพัดลมนะครับ ในการผลิต สอง อย่างนี้จะต้องมี สอง กระบวนการนะครับ ก็คือกระบวนการเดินสายและกระบวนการขุดเจาะนะครับ โดย แอร์ นะครับ จะใช้เวลา สาม ชั่วโมงในการเดินสายนะครับ และใช้เวลา สอง ชั่วโมงในการเจาะ ส่วนพัดลมจะใช้เวลา สอง ชั่วโมงในการเดินสาย และใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงในการเจาะ โดยเวลาในการเจาะนะครับ จะมีทั้งหมด สองร้อยสี่สิบ ชั่วโมง และเวลาในการเดินสายจะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบ ชั่วโมงครับ โดย แอร์ นะครับ จะขายแล้วได้กำไรอยู่ที่ ยี่สิบห้า เหรียญครับ และพัดลมจะขายแล้วได้กำไรอยู่ที่ สิบห้า เหรียญครับ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มในการกำหนดตัวแปรกันก่อนนะครับ ก็คือเราจะกำหนดให้ A x คือ air air นะครับ y คือพัดลมครับ ส่วน p คือกำไรสูงสุด ต่อมาเราก็จะกำหนดสมการเป้าหมายนะครับ ก็คือ p เท่ากับ ยี่สิบห้า x บวก สิบห้า y ถัดมาแล้วก็จะกำหนดเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขก็จะมี สอง เงื่อนไขนะครับ ก็คือการเดินสายและการขุดนะครับ เงื่อนไขของการเดินสายนะครับ ก็คือ สาม x บวก สอง y น้อยกว่าหรือเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ เงื่อนไขของการเจาะนะครับ ก็คือ สอง x บวก y น้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ซึ่งทั้ง x และ y นะครับ ต้องมากกว่า ศูนย์ จากนั้นเราก็จะมาแก้สมการของเงื่อนไขนะครับ การแก้สมการของเงื่อนไขการเดินสายนะครับ การแก้สมการนะครับ ถ้าเราต้องการหา x เราต้องให้ y เป็นศูนย์ ถ้าต้องการหา y ต้องให้ x เป็นศูนย์นะครับ ซึ่งแก้สมการออกมาแล้วเราก็จะได้ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ แปดสิบ y น้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ ต่อมาเราก็จะมาแก้สมการของเงื่อนไขการเจาะนะครับ ก็จะแก้ได้ว่า x น้อยกว่าหรือเท่ากับ เจ็ดสิบ y น้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับ จากนั้นเราก็จะเอาคู่อันดับนี้นะครับ ไปวาดกราฟครับ ก็จะได้ดังรูป จากนั้นเราก็จะหาจุดตัดจุดตัดตรงกลางของสมการทั้งสองเส้นสองเส้นนะครับ โดยเราจะให้สมการ สาม x บวก สอง y น้อยกว่าหรือเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ เป็นสมการที่หนึ่ง สอง x บวก y น้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ เป็นสมการที่สองนะครับ ซึ่งเราจะเอาสมการที่สองมาคูณสองนะครับ แล้วก็จะได้เราก็จะได้ สี่ x บวก สอง y น้อยกว่าหรือเท่ากับ สองร้อยแปดสิบ ซึ่งจะเป็นจะกำหนดให้เป็นสมการที่สามครับ จากนั้นก็จะเอาสมการที่สามมาลบกับสมการที่หนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะได้ x เท่ากับ สี่สิบ ครับ จากนั้นเราก็เอา x เท่ากับ สี่สิบ มาแทนค่าในสมการที่หนึ่งนะครับ เราก็จะได้ y คือ y เท่ากับ y น้อยกว่าหรือเท่ากับ หกสิบ ครับ จากนั้นเราก็จะมาทำ ขั้นตอนที่ห้านะครับ ก็คือนำคู่อันดับมา หากับมาแทนค่าใน สูตรของเป้าหมายนะครับ โดยจะมีคู่อันดับ ศูนย์ กับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เจ็ดสิบ กับ ศูนย์ สี่สิบ กับ หกสิบ นะครับ แทนค่าออกมาแล้ว แล้วให้เลือกเอา ตัวที่มีกำไรสูงที่สุดนะครับ ก็คือคู่ คู่อันดับ สี่สิบ กับ หกสิบ ครับ ซึ่งจะทำให้มีกำไรอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญครับ สรุปว่า ควรผลิตแอร์จำนวน สี่สิบ เครื่อง และผลิตพัดลม หกสิบ ตัว จะทำให้มีกำไรสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญครับ ต่อไปเราจะ ไปทำ ในโปรแกรม คิว เอ็ม for Windows นะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมาเลือก Linear Programming นะครับ เลือก Linear Programming นะครับ Number of Constraints คือ เงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขของเราก็จะมีสองเงื่อนไขนะครับ ก็คือการเดินสายและการเจาะ ส่วน number of variant variable นะครับ ก็คือ ตัวแปรนะครับ ตัวแปรของเราก็จะมีสองตัวก็คือ x กับ y ครับ แล้วก็เป้าหมายของเราก็คือต้องการกำไรสูงสุดครับ กดโอเค เรามากำหนดสมการเป้าหมายกันก่อนนะครับ สมการเป้าหมายของเราก็คือ p เท่ากับ ยี่สิบห้า x บวก สิบห้า y มากำหนดสมการเงื่อนไขของเรานะครับ เงื่อนไข การเดินสายนะครับ ก็คือ สาม x บวก สอง y น้อยกว่าหรือเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ สาม x บวก สอง y แล้วก็ สมการของเงื่อนไข การเจาะนะครับ คือ สอง x บวก y น้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ สอง x บวก y น้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับ จากนั้นเราก็กด solve เลยครับ มันก็จะบอกมาเลยนะครับว่า x ควรผลิต สี่สิบ ชิ้น y ควรผลิต หกสิบ ชิ้น จะทำให้มีกำไร สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญครับ ซึ่งจะตรงกับตัวที่เราหามานะครับ ตรงกับค่าที่เราหามา ครับ เมื่อ ต้องการจะดูกราฟนะครับ ให้ กด solution นะครับ แล้วก็เลือกที่กราฟครับ ก็จะขึ้นมา ก็จะเป็นรูปคล้ายๆกับที่เราวาดนะครับ ในส่วนของโจทย์ภาษาอังกฤษใน การแก้สมการเชิงเส้นตรงนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ